กว่าที่ใครคนหนึ่ง จะผ่านด่านแห่งอันตราย ในสังสารวัฏ จนกระทั่งมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ต้องมีบุญบารมีมากทีเดียว และต้องไม่มีกรรมอันใดมาขัดขวาง จึงได้เกิดเป็นมนุษย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านถึงได้ตรัสเอาไว้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นการยาก เมื่อการเกิดเป็นการยากอย่างนี้แล้ว เราก็ควรที่จะดำรงชีวิตอยู่ บนความไม่ประมาท และตระหนักถึง คุณค่าของการเกิดมา โดยใช้วันเวลาให้คุ้มค่า ให้ผ่านไปพร้อมๆกับการสร้างบารมี ทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรา มีคุณค่า มันปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน เวลาที่สูญเสียไปก็จะไม่สูญเสียไปเปล่า เพราะมีความบริสุทธิ์ เพิ่มขึ้นทุกๆวัน มีวาระแห่งภาษิตที่ปรากฏอยู่ ในเอกันชลิกะเถรา ปทานะที่9ความว่า เราได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระชวีวัน เปล่งปลั่งดังทอง พระนามว่าวิปัสสี เลิศกว่าผู้นำทั้งหลาย เป็นนระผู้แกล้วกล้า ทรงแนะนำดี ทรงฝึกผู้ที่ยังไม่ได้ฝึก ผู้คงที่ ทรงมีวาทะมาก มีสติสัมปชัญญะมาก เสด็จดำเนินไปในระหว่างตลาด จึงมีจิตเลื่อมใส มีใจสมนัต ได้ประนมอัญชลีไหว้ ในกัปที่91แต่กัปนี้ การที่เราได้ประนมอัญชลีไหว้ในเวลานั้น ด้วยกรรมนั้น เรานั้นไม่ได้รู้จักทุกขติเลย นี้ก็เป็นผลแห่งการประนมอัญชลีไหว้ คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6เราทำให้แจ้งชัดแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้ทำเสร็จแล้ว สิ่งต่างๆที่เรากระทำในแต่ละวัน ในขณะที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ล้วนมีผลต่อเรา ทั้งทางตรงและทางอ้อม สิ่งที่กระทำนั้นแยกได้สองประการใหญ่ๆก็คือ กุศล แล้วก็อกุศล สิ่งใดที่ทำแล้ว ก่อให้เกิดความดีงาม ต่อตนเองและผู้อื่น จะมีผลดีในภพชาตินี้ และจะส่งผล ไปยังภพชาติเบื้องหน้า ให้ได้ประสบแต่สิ่งที่ดีงาม สิ่งนี้ เรียกว่ากุศล แต่สิ่งที่ทำตรงกันข้าม หากว่าทำลงไปแล้ว ส่งผลให้มีความทุกข์ทรมาน จนเป็นเหตุ ให้ต้องไปรับทุกข์ในอบายภูมิ ก็เรียกว่าอกุศล หรือพูดง่ายๆก็คือ บุญกับบาป อุปกรณ์ในการสร้างบุญและบาปนี้เนี่ย มีอยู่สามทางด้วยกันก็คือ ทางกาย ทางวาจา แล้วก็ทางใจ หากใครเนี่ยรู้จักระวังกาย วาจาใจ ไม่ทำสิ่งที่เป็นบาปอกุศล ทำแต่สิ่งที่เป็นบุญกุศล ผู้นั้น ก็ย่อมได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิต ผู้เห็นภัยในโลกนี้และโลกหน้า อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเรา สามารถที่จะนำมาเป็นอุปกรณ์ ในการสร้างบุญได้ทั้งนั้น บัณฑิตผู้รักบุญ ต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่น่าจะอำนวย ให้สร้างบุญ ก็สามารถที่จะหาบุญได้ เหมือนเรื่องราวของนักสร้างบารมี ในกาลก่อน ที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าในวันนี้นะ เป็นเรื่องราวที่ควรแก่การอนุโมทนา และควรเอาเป็นแบบอย่างในการสร้างบารมี เป็นเรื่องของพระเถระ ที่ท่านได้กล่าววาจาในข้างต้น ท่านได้ระลึกถึงผลบุญที่ตัวท่านเอง ได้ประสบมาในภพชาติก่อนๆท่านได้มีโอกาสสั่งสม บำเพ็ญบุญญาธิการไว้ ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆท่านได้สั่งสมบุญนั้นเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพาน ตามสมควรแก่อัตภาพ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะสร้างบุญพิเศษ ที่พอระลึกถึงแล้ว เกิดมหาปิติแต่อย่างใด ชีวิตได้เวียนว่ายตายเกิด ตามภพภูมิต่างๆบางภพบางชาติ ก็เกิดตระกูลที่สมบูรณ์ไปด้วย โภคทรัพย์สมบัติ บางภพบางชาติ ก็เกิดมาในตระกูลที่ยากจน มีชีวิตขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้น่ะ มายาวนานทีเดียว จนกระทั่ง มาถึงยุคที่สว่างไสวที่สุด ยุคหนึ่ง ในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าวิปัสสี พระองค์มีพระชนมายุถึง100,000 ปีทีเดียว เมื่อตรัสรู้แล้ว ก็ทรงประกาศพระสัทธรรมไปทั่วชมพูทวีป ทำให้ผู้มีบุญ ได้เข้าถึงกายธรรมอรหัต กำจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไป เป็นพระอริยบุคคล ในพระพุทธศาสนา มากมายก่ายกองทีเดียว จนกิตติศัพท์อันดีงามของพระผู้มีพระภาคเจ้า แผ่ขจรไปทั่วสารทิศ ในยุคนั้น พระเถระ ได้บังเกิดในเรือนของตระกูลแห่งหนึ่ง ท่านเป็นเด็กที่มีใจน้อมไปในทางกุศล มีจิตใจอ่อนโยน เปี่ยมไปด้วยเมตตา จนกระทั่งเจริญวัยบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็ได้ยินข่าวคราวการบังเกิดขึ้น ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ แม้ว่าจะไม่เคยเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เลย แต่ก็หาโอกาสไปฟังธรรม จากพระสาวก ผู้ที่จาริกมายังนคร ที่ท่านอาศัยอยู่เรื่อยๆ ท่านคิดอยู่ในใจเสมอว่า สักวันหนึ่ง เราน่ะคงจะมีโอกาส ได้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ ท่านเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอย่างแรงกล้า และไม่เคยพลาดโอกาส ที่จะทำความดีเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เสด็จผ่านมาทางพระนครนั้น วันรุ่งขึ้น ก็ได้เสด็จออกบิณฑบาตในพระนคร เพื่อโปรดสาธุชนผู้มีบุญทั้งหลาย ในวันนั้น กุลบุตร ได้เข้าไปทำธุระบางอย่างในพระนคร ก็เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า กำลังบิณฑบาตอยู่ แล้วได้เห็นพระฉัพพรรณรังสี แผ่ซ่าน ออกจากพระวรกาย ก็คิดว่า เราเคยได้ยินกิตติศัพท์เกี่ยวกับพระบรมศาสดามามากว่าพระองค์ทรงสมบูรณ์ด้วย ลักษณะมหาบุรุษ 32 ประการ วันนี้ ความปรารถนาของเราที่จะได้เห็นพระพุทธองค์ สมหวังแล้ว แต่เราเพิ่งเดินทางออกมาจากเรือน ไม่มีไทยธรรมติดมาเลยแม้สักอย่างเดียว เราจะเอาบุญกับพระบรมศาสดาอย่างไรหนอ เมื่อคิดอย่างนี้ ท่านก็ใช้ปัญญาไตร่ตรองว่า แม้จะไม่มีสิ่งของในมือทั้งสอง เราก็จะใช้มือของเรานี่แหละ เอาบุญกับพระองค์ ว่าแล้วท่านก็ทำความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ ได้ยืน เอามือทั้งสอง ประคองอัญชลีด้วยความเคารพนอบน้อม หลังจากวันนั้นผ่านไป ทุกๆครั้งที่กุลบุตรมองมือทั้งสองข้างของตัวเอง ก็จะเกิดมหาปิติอยู่ตลอดเวลาว่า มือของเรานี้เนี่ย เป็นมืออันเป็นมงคลหนอ ที่เราได้นมัสการพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่าน ระลึกถึงผลกรรมที่ทำเพียงเท่านี้เนี่ย จนกระทั่งละจากโลกไป ด้วยบุญนั้น ทำให้ท่านท่องเที่ยวในเทวดาและมนุษยโลก เมื่อเกิดในหมู่เทวดา ก็เป็นที่เคารพ เกรงอกเกรงใจ ของทวยเทพทั้งหลาย เมื่อมาเกิดในหมู่มนุษย์ ก็จะเป็นที่รักที่ชอบใจ และเป็นผู้ควรแก่การบูชา ของมนุษย์ในทุกที่ทุกสถาน ท่านได้เสวยสมบัติทั้งสอง นับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งมาถึงพุทธกาลนี้เนี่ย ท่านได้มาบังเกิดในตระกูล ผู้สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติทั้งหลาย มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ด้วยบุญเก่า ที่ท่านสั่งสมมา พอได้ยินข่าวการอุบัติขึ้นของพระรัตนตรัย ก็เกิดเลื่อมใสอย่างเต็มเปี่ยม จึงตัดสินใจ สละความสุขสบายทางโลก ออกบวชในพระศาสนา เมื่อบวชแล้ว ก็ได้ทูลขอวิธีการปฏิบัติธรรม กับพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วท่านก็ได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรอย่างเต็มที่ ด้วยอำนาจแห่งบุญ ที่เคยประคองอัญชลี ต่อพระวิปัสสีพุทธเจ้า ทำให้ท่านใช้เวลาไม่นานนัก ก็บรรลุพระอรหันต์ กำจัดกิเลสอาสวะได้หมดสิ้น และด้วยอำนาจบุญที่บำเพ็ญมาในกาลก่อน เป็นเครื่องสนับสนุน จึงทำให้ท่านปรากฏนามว่า เอกันจริกเถระ เมื่อท่าน ระลึกถึงบุพกรรมที่ได้ทำมา ก็เห็นเรื่องราวทั้งหมด เหมือนผลมะขามป้อมที่วางอยู่บนฝ่ามือ บังเกิดปีติโสมนัส จึงประกาศการสร้างบุญของท่านว่า ผลแห่งบุญนี้น่ะ ยิ่งใหญ่เกินประมาณ เราได้สร้างบุญเล็กน้อยด้วยการประคองอัญชลี ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้น ยังมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่เพียงนี้ สองมือที่ได้กราบไหว้ผู้ทรงศีล เป็นมืออันเป็นมงคลจริงหนอ เพราะสามารถอำนวยสมบัติ ทั้งที่เป็นโลกิยทรัพย์ และอริยทรัพย์ให้บังเกิดขึ้น กิจทุกอย่างที่ควรทำ เราได้ทำเสร็จสิ้นแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ได้กระทำแล้ว เห็นไหมจ๊ะ ว่ามือทั้งสองข้างที่อยู่กับตัวเรานี้น่ะ มีความสำคัญกับชีวิตเรา ทั้งภพนี้และภพหน้า หากมือนี้ได้อัญชลีบูชาผู้ประพฤติธรรม มือนั้นก็เป็นมงคล เพราะทำในสิ่งที่ควรทำ แต่ทว่า หากนำมือนี้น่ะ ไปสร้างบาปอกุศล ก็เป็นมืออัปมงคล ก่อให้เกิดแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน เราเกิดมาเป็นมนุษย์ มีอาการครบ32ก็ควรจะใช้ทุกส่วนของร่างกายนะ ให้เป็นทางมาแห่งบุญให้มากที่สุดนะจ๊ะ ใช้กายวาจาใจ ใช้ความคิดคำพูด และการกระทำให้เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานให้ได้ ในที่สุดนี้